กันนะครับ แต่ตอนนี้เราก็ ยังทำงานแยกกันอยู่ แต่ว่าเราก็อำนวยความสะดวกนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ย อสอบถามได้ที่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารนะครับ กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภค ออยู่ชั้นสองนะฮะอาคารใหม่ ยินดี ให้คำแนะนำนะครับ ส่วนตัวด่านยังอยู่ตั้งอยู่ที่ศุลกากรนะฮะเราจะมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่นะครับ จะมีน้อง นักวิทยาศาสตร์ประจำอยู่ที่นั่นสองท่านนะครับ แล้วก็จะมีน้องๆเภสัชผมออกไปดูแลนะครับ กรณีถ้ามีการนำเข้าส่งออกอะไรต่างๆ หรือมีปัญหาก็เรียกได้เลยนะครับ ครับผมก็สั้นๆเร็วๆเพราะว่าเดี๋ยวทุกท่านหิวข้าวใช่ไหมครับ <laughs> ก็เลย ต้องรีบเร่งจบนะครับ ครับผมอ่ะผมคงจะจบบรรยายแค่นี้ท่านมีคำถามอะไรไหมครับ เชิญครับ มีไหมครับ มีมีผู้นำเข้าอาหารไหมฮะตอนนี้ มีไหมครับตอนนี้ อาหารยาเครื่องสำอางมีไหมครับ ยังไม่เห็นเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าของเราเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับ ถ้าเกิดว่าถ้าใครสนใจ